สื่อดังระดับโลกอย่าง CNN ได้ตีข่าวใหญ่ว่ากรุงเทพมหานครคว้าเมืองอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2025 สำหรับคนรุ่นใหม่ ยืนหนึ่งปาดหน้าหลายเมืองดัง ทั้งเมลเบิร์น นิวยอร์ก ลอนดอน งานนี้อาจพิสูจน์ได้ว่ากรุงเทพยังไม่สิ้นมนต์ขลัง ต่างชาติหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ confirm ความดีงามของกรุงเทพโดยหลังจากที่โพสต์และข่าวของ CNN ได้ถูกเผยแพร่ไปเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มีชาวต่างชาติจากทั่วโลกเลยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้มาพูดถึงกรุงเทพนะครับโดยบอกว่า ใช่เลย ฉันไม่แปลกใจที่กรุงเทพจะเป็นเมืองที่มีความสมดุลระหว่าง ราคาค่าใช้จ่ายที่เอื้อมถึงได้และความสุขสำหรับผู้คนหนุ่มสาว เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้เห็นกรุงเทพได้รับการยอมรับในระดับโลก กรุงเทพมีความสามารถในการทำให้ผู้คนรุ่นใหม่ได้พบปะกัน พร้อมกับสร้างมิตรภาพ ช่างน่ายกย่องจริงๆ